บัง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 หน้าบังหน้าบังหน้าไว้ พยายามบังหน้าไว้
ปิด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 
อุ้ย เราย้ายตามเข้ามา
โอ้ที่เก่าคนจีบเยอะแน่เลยเลยหนีมาเนี่ย
ได้ได้ได้ ขอโทษตะกี้นะขอโทษตะกี้ด้วยนะ
ชอบยังไง รังแกคนอ่อนแอเหรอ คุณเล่ว่ะ ออกไป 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 ออกไป
ได้ได้ได้ ผมว่าเดี๋ยว
ฟินเหรอ อ๋อฟินหรือโดนลูกหลง
เพื่อนจะผ่านละ
พี่ขยันปัดมาตรงนี้
ขอโทษนะขอโทษนะ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เจ็บไหม
หนูจะถ่ายหนูจะถ่าย
เจ็บไหมไอ้ ไม่เป็นไรนุ้ยครับ โอเคปะ เฮ้ย ใช่เรื่องเล่นไหมวะ ชอบคนรังแกคนอ่อนแอเหรอวะ ออกไป ไป
ลุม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 เลย
ออกไป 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 ไม่ แล้วแม่ง แล้วแม่งไอตอนแบบลุมเข้ามากูไม่โคตรกลัวกูไอ้เหี้ยกูทำไงดีวะ
ว่างไปก่อน เราเอาก้อนยืนรอก้อนยืนรอข้างในก้อนยืน
ขอน้ำตาล เออ กูเลงละกูขอน้ำตาล
งั้นให้เอมมี่ใช้อันนี้
นี่เลยกระเป๋ากูอ่ะ
ถ้าถ้าจะกินกาแฟพี่กินอย่างนั้น ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
จูพี่ขอโทรศัพท์
ทำอะไรอ่ะ คิ้วหนาหนา
อะไรเนี่ย ฮะ มันหนาพ่อกันนี่
มันต้องหนาแบบน่าเกลียด
คอนเทปไปแล้วก็
เข่าไม่เห็นแห้งเลย
ไอ้อย่างอ่ะ
เดี๋ยวรอ
มารอเลยมารอเลย ฮะ หรือว่าถ้าเวฟรับฝั่งเนี่ย ก็ไม่ได้มือบังหน้า อืม ถ้างั้นก็ต้องเป็นอย่างนี้ป่ะ ข้างซ้าย
ใช่ต้องไปข้างซ้าย
อ่างั้นข้างซ้ายก็ได้มา
นี่
อืม
เก็บไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องไปแต่งหน้าอยู่ใช่ไหม
พี่
เออ
สุดท้ายแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วคือมันจะมาลุมเลย ลุมถ่ายรูป
ทำทำเป็นทำเป็นจะเทใช่ไหมโอเค
พร้อมแล้วบอกแล้ว action เลยนะไอ้เหี้ย ยุ่งเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็ดจริง โอเคผมว่า work ผมว่า work อ่ะอ่ะ
ทำไมไม่ใส่เต็มแก้ววะ
ผมเป็นคนเทออกแหละผม save ผม save ผมไว้ก่อนอยู่แล้ว เดินมาสุดท้ายแป๊บนึง
สองเจ้า จะเริ่มจากฝั่งนี้ เริ่มจากฝั่งนี้แล้วก็เดินมา ประมาณสามเจ้า
นี่ไม่ได้มาถ่าย
เราอ่ะ เรามา action ก่อน
กล้อง speed
เบส
มาร์ค เราสามนิดนึง
And action
เดี๋ยวเราฟัง action อ่ะ
And action
พูดเต็มเสียงเลยพูดเต็มเสียงเลยมาทีม insert น้อง เข้าอย่างที่พี่ว่านะตรงเนี้ยมันต้องชัดเจนกว่าเพราะว่าเนี่ยมันเสร็จปุ๊บมันทุกอย่าง
อ่า
เยอะมาก
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
ด้านหลังพร้อมแล้วเริ่มเดินได้เลย
ไม่ต้องแคร์เรื่องทางเดิน น้องไม่ต้อง
น้องร้อน
ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบ
น้องร้อน
ขอบขนาดนั้น
น้องล้อขอบมาก
น้องเดินตามสบายเลย ตามสบายของน้อง ขอแค่น้องไม่เดินไป เฮ้ย มาดูนะมันเขาแบบเขาแบบชุ่มอ่ะ อ่าเข้าไปเลยโอเคคลิปลงนะคลิปลงนะ
พร้อมนะ and action ไปเลย
โลกใหม่ของฉันชีวิตใหม่ของฉัน
อืม ดีขึ้นดีเลย
เดี๋ยวเราจะไปปั้นแคบ
เหี้ย
เอ้า แล้วก็แบบ
เดจ้า
โอเคประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยกังวลอ่ากังวล แล้วก็เสร็จ ลองเอาโจกออกมาลูก โอเคลอง
โอ๊ย เน้นเน้น
มันหมั่นไส้ไง บวกความหมั่นไส้เข้าไป
ไม่นั่งวะ
มันเชี่ยวไงมันเชี่ยวไง
นะครับอาจู
มึงก็เอาไปเด็ด
เอามือออกก่อนกูจะเช็ดให้เฮ้ย
ตรงนั้นหลุดเฟรม
ตรงนี้หลุดไปไหม
เฮ้ยอย่าดิ้นมันจะเข้าตา
เอาแต่เอาอยู่ตรงนี้
ย่างย่างโอเคครึ่งตัว
อ่ะสามคน สามคน
อ่ะ
อ่าสามคนเสร็จปุ๊บตรงนี้ไหนต่อ
เอ๊ะกดติดนะ
เหลือ
มันจะรู้สึก
สี่ แล้วเหลือ
มันจะแบบถ่ายไหม
ป่ะไปครับสี่ต่อเลยขอ
รถเข้ามาครับ
เขาเขาเลี้ยวเขาไม่เลี้ยวดิ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราอ่ะมาเป็นกลุ่มกัน เพื่อนเราเป็นกลุ่มกันเพราะฉะนั้นอ่ะถ่ายเสร็จปุ๊บอาจจะแบบซุบซิบนินทา มึงหน้าไม่ไม่เหมือนตอน
ที่มายุ่งเฮียอะไรวะ สัตว์
เอาไปไหนบ้าง
เอาได้ไงผมฟัง ไหลลงแขนเรา แต่ว่ามันจะไม่โดนหน้า เออเพราะตอนนี้มันเปียกของมันอยู่แล้ว มันเปียกของมันอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอาได้ไหนผมเช็ด
คิวหนึ่งใหม่
เช็ดแก้มขวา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 
เอามือออกก่อนดิเฮ้ยจะเช็ดให้อ่ะเฮ้ย
ประมาณนี้ได้ไหม ประมาณนี้ได้ไหม แล้วเวลาพุ่งอย่าอย่าอย่าพุ่งเลยตรงนี้ เราเราขยับได้แค่มุมมุมซ้ายขวาก็พอ โอเคเนาะ แล้วจะเหนื่อย เรายังมีอีกหนึ่ง เรายังมีอีกหนึ่ง
มีเหลือเมฆลงมาอยู่นะพี่
ใช่จะจะมีเหลือเมฆนะวะพี่
เหลือเมฆมา
จะจะมีเหลือเมฆนะ
ขอบคุณที่รับชมคอนเทนต์ของพวกเรานะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้นะครับผมก็ช่วยส่ง Super Thanks หรือกดสมัครสมาชิกระดับรายเดือน ระดับ Economy Class Business Class ให้พวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่เป็นสายเปย์นะ อยากเปย์ผมโดยตรงก็ฝากสมัครสมาชิกรายเดือนระดับ First Class ให้ด้วยนะครับผมรอการสนับสนุนจากทุกคนอยู่นะครับ Thank you for watching our original content. Please press like, share, subscribe to our channel. And if you want to support us, please donate us or join our YouTube channel membership. Thank you so much. Goodbye. I love you.